นี่คือการนับคะแนนหลังการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของไอร์แลนด์นะคะที่ดำเนินมาเป็นวันที่ 2 เมื่อวานนี้ค่ะผลการนับคะแนนเบื้องต้นทั้ง 43 เขตปรากฏว่าพรรคเฟียนาเฟลได้สัดส่วนคะแนนเสียงนำมาเป็นอันดับ 1 คือ 21.9% ตามมาด้วยฟิเนเกล 20.8% แล้วก็พรรคซินเฟนได้คะแนนมาเป็นอันดับ 3 อยู่ที่ 19% แนวโน้มว่าพันธมิตรรัฐบาลสายกลางขวาเดิม ทั้งพรรคฟิเนเกลของนายกรัฐมนตรีไซมอนแฮร์ริสและพรรคเฟียนาเฟลของรองนายกรัฐมนตรีไมเคิลมาตินต้องการพรรคร่วมขนาดเล็กอย่างน้อย1พรรคนะคะเพื่อที่จะครองเสียงข้างมากเอาไว้ได้โดยทั้งสองพรรคเนี่ยยืนยันบอกว่าจะไม่จัดตั้งรัฐบาลร่วมกับพรรคซินเฟน พรรคการเมืองใหญ่ของฝ่ายซ้ายซึ่งเป็นฝ่ายค้านหลักนั่นทำให้ทั้งฟิเนเกลแล้วก็เฟียนาเฟลจะต้องจัดตั้งรัฐบาลด้วยการหาพรรคร่วมเพิ่มเติมค่ะมาบวกเสียงนะคะจะได้คะแนนเสียงถึง 88 เสียงหรือว่าต้องเกินครึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรไอร์แลนด์ที่มีจำนวนที่นั่งทั้งหมด 174 ที่นั่งดังนั้นช่วงนี้ก็น่าจะเป็นการเจรจาเดี๋ยวรอดูนะคะว่าแนวโน้มในการรวมพรรคจะได้พรรคเล็กพรรคไหนมาร่วมกันบ้างค่ะ